สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมวันนี้แซมจะพามาอัปเดตโกดังบางนากันนะครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคมแล้วนะ จะพามาเดิน เล่นๆเดินชมรถที่โกดังบางนานะครับผม หลังจากที่เมื่อวาน มีการประกาศราคาออกมาแล้วหลายๆคันหลายๆรุ่นนะก็ ก็ น็อกไปเหมือนกันช็อกไปเหมือนกันนะว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูเดินเล่นๆกันก็แล้วกันนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับแซมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผม นี่นะก็เหมือนเดิมนะโกดังบางนาติดกับไบเทคบางนานี่เนี่ยติดกับไบเทคบางนานี้เลยนะ รั้วกำแพง ที่เห็นนี่คือรั้วกำแพง เดียวกับไบเทคบางนานะครับผม โกดังของแซมนะครับทางเข้าไบเทคบางนานะครับเป็นฝั่งบางนานะครับไม่ใช่เส้นฝั่งสุขุมวิทนะครับผมนะถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ โทรมาตามเบอร์ที่ลงไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเดี๋ยวแซมแชร์ในส่วนของ location ไปให้นะ มาเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะมาดูในส่วนของโกดังก่อนก็แล้วกันนะครับว่าตอนนี้มีราคาล่าสุดอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเริ่มจากเจ้าฮุนไดคันนี้ก่อนเลยนะครับ ฮุนไดตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นรุ่น แกรนด์สตาร์เล็กตัวพรีเมียมนะครับไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองพัน บาทนะครับตัวนี้นะ นี่นะ นะให้ดูรอบๆคันก่อนก็แล้วกัน นะครับ ยังว่างอยู่นะครับผมคันไหนที่ว่างอยู่แซมก็จะแจ้งคันไหนที่ติดจองแซมก็จะผ่านไป นะ แกรนด์สตาร์เล็กตัวพรีเมียมนะ ในส่วนของฮุนไดอีกคันหนึ่ง Staria คันนี้ รถเพิ่งเข้านะครับราคายังไม่มานะครับ รถเพิ่งเข้าราคายังไม่มานะครับสำหรับ ตัว Staria ตัวนี้นะ นี่นะราคายังไม่มาส่วนใครอยากได้รายละเอียด พวกปีหรือรูปภาพเป็นไงก็ทักมาก็แล้วกันนะครับ มาต่อมาในส่วนของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับตัว เอ็กซ์ วัน นะครับผมคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสน หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ วัน คันนี้นะ นะ ใครสนใจคันไหนก็แคป ทะเบียนมาบอกแซมก็แล้วกันนะ เดี๋ยวแซมส่งข้อมูลรายละเอียดให้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ เอาผาดสามคันนี้ก็ยังตั้งตางานอยู่ตรงนี้นะครับ ปี สิบเก้า นะ ไมล์เริ่มต้นอยู่ล้านอ่ะ ไมล์เริ่มต้นอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลจนถึง สองแสน กิโล ราคาทั้งล็อตเท่ากัน สาม คันนี้ สองล้านหนึ่งแสน หกหมื่นสองพัน บาทยังว่างอยู่นะครับผม เลขไมล์น้อยสุดคือคันตรงกลางนี้นะครับ สองสองเจ็ดสอง ไมล์รู้สึกจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรหรือไงนี่แหละ นะครับผม มา ในส่วนของตัว รถหัวเดี่ยว รีโว่นะ มีราคามาแล้ว หนึ่งคัน อีกคันหนึ่งราคายังไม่มานะ คัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ คันนี้ราคามาแล้วนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะ รีโว่หัวเดี่ยวปี สิบแปด เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสน รู้สึก สองแสน กลางหรือ สองแสนหก นี่แหละ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะสำหรับ รีโว่ตัวนี้ นะครับ อ่ะ นี่ นี่นะ อ๋อเลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท อ่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ นี่ นี่นะ ก็โอ้โหสูงพอสมควรเลยนะครับ เป็นตู้แห้ง นะ ลองเปิดท้ายดูนิดนึง อ่า ดูภายใน โอ้ นี่เป็นเสียง เหมือนเป็นไม้ เป็นพลาสติกอัดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ข้างบนก็ใส่ของได้นะครับ นี่สูงเลย สูงต้องมี สองเมตรหกอะแสดงว่าต้องมี ค่อนข้างสูง นะครับ ค่อนข้างสูงเลย ส่วนอีกคันหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกเก้า กุญแจมันล็อกอยู่ไม่แน่ใจว่ามีใครมาเบิกไปเนาะ แซมเลยเปิดไม่ดูไม่ได้ แต่แซมดูจากภายนอกแล้วริ้วลงริ้วรอยน้อยกว่า ไม่แน่ใจว่าเลขไมล์เท่าไหร่ แต่ว่ารถปี สิบแปด เหมือนกันแน่นอนนะ หนึ่งเจ็ดหกเก้า เนี่ย คิดว่าราคาไม่แตกต่างกันหรอกนะครับ อย่างคัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ เนี่ย ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมนะ ยังไงถ้าราคามาหรือว่าใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม หรือใครสนใจคันนี้ก็ แคปทะเบียนมาหาแซมนะ เดี๋ยวส่งข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ราคายังไม่มานะสำหรับคันนี้นะ ส่วน D-Max Spark D-Max ตอนเดียว ตอนนี้รถกลับไปอยู่ในส่วนของหน่วยงาน ทดแทนหมดแล้วนะครับ ใครจองทันก็ยินดีด้วยนะ ส่วนใครที่เล็งๆไว้อยู่ก็ไว้ ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเขาปลดออกมานะ ตอนนั้นที่เขาทำราคามาปี ยี่สิบสาม ราคาทั้งล็อตนะครับ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะ ไม่เริ่มต้นอยู่หลักหมื่น ตอนนี้ เขากลับเข้าไปสู่หน่วยงานระบบหน่วยงานทดแทนแล้วนะ จองไม่ได้แล้วนะ ต้องรอปลดนะ ยินดีกับคุณลูกค้าที่จองทันได้รถด้วยยินดีด้วยนะครับผม ส่วนตัวของแซม <laughs> ฮ่า ไม่ได้สักคันเลยนะครับผม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกละ ในโกดังก็มีแต่ถัดไปก็คือพวก รถ เอ่อให้เช่าอะไรต่างๆเนาะผ่านดีกว่า นะครับ มาดูโซนด้านนอกดีกว่า วันนี้แดดก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผม มาโซนด้านนอกนะ โซนด้านนอกคือ แถวตรงนี้นะครับ แถวตรงนี้คือแถวที่เตรียมที่จะ นำรถไปสปา คือกลับมาจากการเคลมริ้วรอย นะครับ อย่างของแซมคันนี้ คันนี้ลูกค้าแซมเอง สี่สามสามหก ลูกค้าเตรียมรับรถในวันพรุ่งนี้นะ ซื้อเงินสดนะครับ ของแซมคันนี้หนึ่งคัน แล้วก็ต่อมาคันนี้ก็ของแซมครับ ห้าแปดเก้าเจ็ด ลูกค้าคนนี้ลูกค้า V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  I P ครับ ซื้อกับแซมน่าจะคันที่เจ็ดละเนี่ยคันนี้ซื้อเงินสดทุกคัน นะ ก็ซื้อเงินสดเช่นกันเหมือนเดิมค่ะคันนี้ ปียี่สิบนะครับ คันนี้ปียี่สิบ ไมล์หมื่นสี่เอง นะครับ ไมล์หมื่นสี่เอง นะ มาเดี๋ยวพาไปดูกลุ่ม เอาติดคันไหนที่น่าสนใจคันไหนที่ว่างดีกว่า นะ คันนี้เป็นเอาติดปี สองพันยี่สิบ ไมล์แปดหมื่นนะครับ เป็นตัว ซี เอ็น จี แต่เป็นติดนอกนะครับ คันนี้เป็น ซี เอ็น จี ติดนอกไมล์แปดหมื่น ราคาอยู่ สี่แสนสี่หมื่น มั้ย ถ้าจำจะไม่ผิดนะครับ เป็น ซี เอ็น จี ติดนอกนะครับ ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ต้องซื้อเงินสดนะ ถ้าติดนอก แต่ถ้าติดมาจากโรงงาน จัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เป็น ซี เอ็น จี แคปซูลติดนอกนะ นี่ นี่นะครับผม มาต่อมาดูเอาติดดีกว่า เอาติดมีแนะนำคันนี้นะครับ รถสวยครับผม แปดเก้าศูนย์สี่ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา สามแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมของคันนี้ โทรมาหรือแคปหน้าจอส่งไลน์มาหาแซมนะ เดี๋ยวแซมส่งรูปให้ สามแสนเจ็ดพัน บาท ส่วนคันนี้เลขไมล์อยู่ แสนเจ็ดหมื่นแปด ราคายังไม่มานะ แต่คิดว่าราคาน่าจะเท่ากัน ราคาคันนี้ยังไม่มานะครับผม ส่วนอัลติสนี่กลุ่มนี้ไมล์เยอะ ปี ยี่สิบ ไมล์แสนไปปลายถึง สองแสนเนี่ย หนึ่งไข่ไข่เนี่ย ไมล์เข้มทุกคันนะครับ ภายในเบาะดำนะครับ ไมล์เข้มเลย ราคา สี่แสนไปปลายนะ สี่แสนเก้า ประมาณนี้นะ หนึ่งไข่ไข่พวกเนี้ยนะครับผม ส่วนตัวนี้เสียดายจองไม่ทันนะครับ ตัว Isuzu V-Cross เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน ซีซี นะครับ ปี ยี่สิบ ไมล์ เก้าหมื่น ราคา หกแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ติดจองแล้วนะ ติดจองแล้วเสียดายจองไม่ทันนะครับ ก็ยินดีกับคุณลูกค้าที่จองทันด้วย แต่ถ้ามาหลุดจองยังไง ใครสนใจคันนี้ทักมานะ เดี๋ยวส่งรูปให้ดู ถ้าเกิดใครสนใจคันนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ รีโว่ Double Cab สองจุดสี่ อี เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะ ราคาสูงลิ่วเนาะ Fortuner นะครับ นานเดี๋ยวดู Fortuner คันหนึ่ง Fortuner มีราคามาแล้วหนึ่งคัน ราคาอยู่บนฟ้าอีกแล้ว <coughs> คันนี้ครับ เจ็ดหกหนึ่งเก้า สองจุดแปด โฟร์ wheel เลขไมล์ เก้าหมื่นหกพัน รถปี สองพันยี่สิบ ราคา หนึ่งล้านสองพัน บาท โอ้โห ราคานี้สลบเหมือบนะครับ สำหรับลูกค้าที่รอราคานะ สลบกันไปตามๆกันนะ แต่รถสวย แต่พอเจอราคานี้ก็หงายท้องกันไปหมดเลยนะ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ แต่รถสวยจริง ภายในมันเป็นสีส้มครับ เป็นสีส้มเหมือนกับกระเป๋าหรือว่าถุงของ Hermes นะครับ สวย ภายในสวยเลย เนี่ยให้ดูก่อน มันอาจจะสะท้อนแสงเนาะ มันมืด เนี่ย สีส้มสวยมากนะครับ คันนี้ยอมรับว่ารถสวยจริง ราคาก็เลย นั่นแหละ อยู่บนฟ้าเนาะ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้นะ มา ต้องรีบออกมาถ่ายก่อนเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมีเซลล์มาถ่ายกัน เดินชนกันเลยนะ แล้วก็มาในส่วนของล็อตที่เข้ามายี่สิบคันนะครับ ล็อตพวกเนี้ย ปีสิบเจ็ด เกียร์อัตโนมัติยกสูง ที่เป็นประเด็นกันเนาะก็โดนเหมายกล็อตเนาะตามนี้ก็แล้วกันไม่มีใครได้สักคันนะครับ เนี่ยทั้งที่บางนาแล้วก็ที่เทพารักษ์นะครับโดนยกล็อตทั้งแผงเลยยี่สิบคันหมด นะครับไม่มีใครต้องได้กันนะครับในระบบข้างในจัดการเรียบร้อยแล้ว ถอนหายใจครับ นะ โอเค มาแล้วก็มาอัปเดตนิดนึงตัวนี้เดี๋ยวมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับต้นเดือน เป็นในส่วนของหน้าหล่อสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้ที่จะเข้ามาล็อตนี้ต้องใช้คำว่าล็อต ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสี่ประตูตัวเตี้ย ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เข้ามาเยอะเลย ราคาคาดการณ์นะครับ ต้องมีสี่ สี่กลางขึ้นอันนี้คาดการณ์นะต้องมีสี่กลางขึ้น ปียี่สิบสองนะครับ นี่นะเดี๋ยวมีเข้ามาอย่างคันนี้เข้ามาแล้วไม่เก้าหมื่น มันคือรถจากหน่วยงานที่เห็นนี้นะครับ พออ่าไม่ใช่ รถเดิมๆของเขาคือสีขาว นี่มันคือสติกเกอร์มันคือสีขาวเนี่ยมันคือสีขาวพอลอกออกมาก็คือจะเป็นสีขาวเดี๋ยวแซมลอกออกให้ตอนนี้ในเล่มมันลง สีน้ำเงิน ฟ้าหลากสีอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวลอกออกให้นะแซมขายรถกลุ่มเนี่ย ขายไปเยอะ ส่วนตัวแซมนะน่าจะประมาณห้าคันแล้วแบบนี้นะ ห้าถึงหก คันเป็นเกียร์ออโต้แบบเนี้ย ขายดีมากนะครับเพราะว่ามันวิ่งน้อยไม่ไม่ไม่อ่อนไม่ไม่เข้ม นะครับผมนี่ มารอรอนะเดี๋ยวมีเข้ามาเพิ่มเติมเยอะเยอะเลยนะครับผมเดือนหน้าหรือปลายปลายเดือนนี้แหละ ส่วนคันนี้ยังว่างอยู่ครับปียี่สิบ Smart Cab ปียี่สิบไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ Smart Cab ปียี่สิบ นะครับผม นี่นะ แล้วก็ มาดูตัวนี้คันนี้ก็ยังว่างอยู่เป็นตัว เกียร์อัตโนมัติหรือไงเดี๋ยวแซมขอดูก่อนน่าจะเกียร์อัตโนมัตินะ อ๋อเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาครับผมคันนี้นะปีสองพัน ยี่สิบน่าจะยี่สิบนะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะครับราคา เจ็ดแสนสองพัน บาทเป็น โฟร์ wheel ยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ สองจุดสี่ น่าจะรุ่น รุ่นมิดน่าน่าจะใช่นะครับโอเค นะ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยเด้อ โอเค คันนี้มาแล้ว หกหกเจ็ดเก้า อืม เป็น Prerunner สี่ประตูเกียร์อัตโนมัติ อ่า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่แสน อ่ะ แสนเจ็ดหมื่นแปดพันกิโลเมตร ราคาอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ อันนี้ปี ยี่สิบ แท้นะ คันนี้สวยเลย บอกเลยสวยนะ นี่ คันนี้สวยมาก สวยยันไอเนี้ย อ่า แคลรี่บอยก็แล้วกันคิดดู สวยจริงครับ คันนี้ดู แคลรี่บอยสวยมาก แคลรี่บอยงามเลย งามคัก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 นะ นี่ สวยนะครับ เป็นรุ่น E นะ สวยจริงๆ ดูกรอบโปรงกรอบป้ายยังสวยเลย อ่ะ ให้ดู นี่ เนี่ย สวย นี่นะ เห็นไหมสวยไหม ถ้อยเสียขาวจั่วเลยนะครับ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แคปมานะ แซมมีรูปไว้แล้วนะครับผม นี่ตัวเนี้ยนะ ปี ยี่สิบ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็น Prerunner เกียร์อัตโนมัติเช่นกันปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ สองแสนแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะ คันนี้ว่างอยู่นะ จับจองกันเข้ามาได้นะ แจ้งก่อนเลย คันนี้มีประเด็นอยู่ตรงสะโพกหลังซ้ายนะ มีการเคาะทำสีมานะ แจ้งก่อนเลยตรงนี้ ที่เหลือไม่มีประเด็นอะไรนะครับ ใครโอเครับได้ก็โทรมา เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะ ทะเบียนก็ตามนี้ สามสี่หก ทะเบียนนี้เลย แล้วก็มีทีเด็ดไฮไลท์คันหนึ่งคือเจ้าตัวนี้นะครับ แคปไว้เลยนะ ใครไวใครได้นะครับ ตัวอ่า รีโว่ Double Cab ตัวเตี้ยเกียร์อัตโนมัตินะครับผม นี่ คันนี้แซมเบิร์กกุญแจมาแล้ว นี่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 นะ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลเมตร คันนี้นะ ราคาเราๆครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวเตี้ยนะ เกียร์ออโต้ ให้ดู นี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกิโลเมตร ดูเลขไมล์อ่า เข้าสู่ครั้งต่อไป หนึ่งแสนสามพันแปดร้อย วิ่งได้อีก ห้าร้อย โล รถปี สองพัน อึ๊บ หยิบก่อน อึ๊บ อึ๊บ ปี สองพันสิบเก้า เห็นไหม นี่ แซมจะบอกราคานี้ราคาถูกกว่าเกียร์ธรรมดาอีก ข้างๆเนี่ยของแซม เนี่ยเกียร์ธรรมดานะ ยังขาย สี่แสนสามหมื่น เลย เนี่ยคันนี้เกียร์ธรรมดา แถมยังเป็นป้ายฟ้าอีก ล้อกระทะด้วยเนี่ย แต่ คันนี้ล้อแม็กเห็นไหม ปีเท่ากันแต่ขายแพงกว่าแพงกว่า ห้าหมื่น อันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์น้อยกว่าด้วย นะครับนี่แนะนำด่วนๆนะใครเห็นคลิปวิดีโอนี้จัดได้จัดนะครับเกียร์ออโต้มีคันเดียวนะครับ คันเดียวเลยคือคันนี้นะครับแต่แจ้งแจ้งก่อน ในส่วนของตัวด้านท้ายของคันนี้ ก็คือเอ่อ ตัวฝาท้ายตัวเนี้ย มันไม่มีโช้คนะ เห็นไหม ลูกค้าต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะไม่มีโช้คซ้ายขวาเลยก็คือแซมเนี่ยต้องยก ยกเอาไว้แล้วก็ไม่มีในส่วนของแม็กไลเนอร์นะครับเป็นผ้ายางดำๆเฉยๆนะ หน้าเดิมท้ายเดิมทั้งหมดนะ มีแค่ตรงนี้แหละตัวนี้นะ ไม่มีโช้คอัพในส่วนของฝาท้ายแค่นั้นเอง นะครับนอกนั้นรถสวยนะ โอเค นี่แหละ ทีเด็ดทีเด็ดคันนี้แนะนำนะสำหรับคลิปนี้แนะนำเลย นะ อันนี้ มา ส่วนคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับเกียร์ธรรมดาหน้า รีโว่ เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เกียร์ธรรมดา ปี สิบแปด ราคา สี่แสนหนึ่งพัน บาทเหลือจะเชื่อไหม เนี่ย ส่วนคันที่แซมบอกเมื่อกี้เกียร์ออโต้ปีใหม่กว่าขายถูกกว่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ สี่แสนหนึ่งพัน คิดดูก็แล้วกันใครหาอยู่ออโต้จัดไปอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งเผื่อใครไม่ทัน ย้ำเลยย้ำเลยนะนี่ นี่คันนี้นะย้ำเลยมีคันเดียวนะใครก็ไทยทันก็ทันนะครับใครไม่ทันก็ ว่ากันใหม่ นะครับผม ส่วนใครหาแคปหน้าใหม่ๆก็มีตัวนี้นะครับปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่น ราคา สี่แสน รู้สึกจะอยู่ สี่แสน สี่แสนสาม หรือไงนี่แหละคันนี้หน้าหล่อแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับผม เนี่ยคันนี้ก็เช่นกันเนี่ยปี สิบแปด เหมือนกัน ราคา สี่แสน ขึ้นเหมือนกับคันเมื่อกี้ครับเนี่ยหน้ารีโวปี สิบแปด แต่เลขไมล์อ่ะราคา สี่แสน ขึ้นเนาะงงไปเหมือนกัน นะครับ มาดูล็อกโคบ้างดีกว่าที่ราคาน่าสนใจนะครับแต่เป็นป้ายฟ้านะ ตัวนี้นะล็อกโค สองจุดแปด ปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้เป็นล็อกโค ขับสองเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนคันข้างๆ เป็นล็อกโคเหมือนกันเกียร์ออโต้เหมือนกัน สองจุดแปด แต่เป็น โฟร์ wheel เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ว่างอยู่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาท ราคาต่างกันเนาะ ต่างกันเกือบ สองแสน อันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เป็นขับสอง คันนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน เป็นขับสี่ โอ้ ก็นะ ลองดู แนะนำ สองจุดแปด ขับสอง ก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะ ถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดนานๆที แซมแนะนำนะครับ แค่ขับสองก็เพียงพอแล้ว แล้วยังแนะนำคันนี้ด้วยเลยนะ นี่นะ แนะนำเลย เป็นป้ายฟ้านะครับ ข้อดีของป้ายฟ้าคือภาษีตกปีละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ภาษีโคตรถูกเลย ถูกมากนะครับ แนะนำนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ อันนี้ขับสี่นะ ขับสี่ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน นะครับ ส่วน มิว เอ็กซ์ อืม ก็เหมือนกันครับ โดนยกล็อตไปเหมือนกันเนาะ ก็นู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ได้ขายสักคันเลยนะ อุตส่าห์ทำตลาดเอาไว้เนาะ ไปดีกว่านะครับผม แล้วก็มีคันนี้ก็แนะนำอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัว รีโว่ สี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เป็นรุ่น สองจุดสี่ จี รุ่นท็อปสุดขับสองนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะสำหรับตัวเนี้ย นี่นะ ต้องใช้คำว่าสวยนะครับ เป็นตัว แคลรี่บอย ทึบนะครับ ตัวนี้เป็นทึบนะ นี่ทึบแบบเนี้ย เปิดได้เฉพาะด้านท้ายเนี่ย มันทึบแบบเนี้ย เปิดได้แต่ด้านท้ายนะครับ เป็นรุ่น G นะ นี่รุ่น G นะครับ คันนี้สวยเลย ราคาน่าสนใจด้วยบอกเลย ดูช่วงล่างดิ นี่ น่าจะอยู่ไม่นาน เพราะมันเป็นตัว G ด้วย ราคาคันนี้อยู่ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้โทรมานะ แซมมีรูปแล้วนะครับผมนะ ใครอยากได้ทักมาโทรมา สวย ไม่แสนสามหมื่นแปดนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยคืนกลับไปหน่วยงานทดแทนหมดแล้วนะ ใครทันก็ยินดีด้วยเด้อ อันนี้อะไรจำไม่ได้นะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ รถมันเยอะนะ มาเดี๋ยวบาไปดู ส่วนรถตู้ก็หายไปเยอะ ขายดีนะครับ ในระบบข้างในขายดีมากๆเลยนะครับผม เนาะหน้ายาวนะครับ เนี่ย แต่ก่อนเต็มทั้งแถบเลย ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ รถในส่วนของอรถขนน้ำราคามาเมื่อวานแล้วนะครับว่างอยู่นะครับว่างอยู่นะ จะพาไปดู มีสองคันราคามาแล้วนะครับทั้งสองคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทั้งสองคันนะครับ ราคาน่าสนใจนะใครหาไว้ใช้งานจัดได้จัดนะครับผม อันนี้จัดไฟแนนซ์อยู่เนาะ อันนี้ก็ติดจองไปแล้วเมื่อวานไวจริงๆที่นี่ นะสองคันนี้ครับ หัวเดี่ยวรีโว่หัวเดี่ยวนะครับรถขนน้ำนะ ทะเบียนหนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ส่วนหนึ่งสี่ศูนย์ห้าเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้สวยกว่านะครับบอกเลย นี่สวยคันนี้สวยมาเดี๋ยวไปลองไปดูด้านท้ายหน่อย มันเป็นล้อผ่านะครับพร้อมบรรทุกเลยนะครับล้อผ่าเห็นไหม เสริมแหนบลงเล่มหน้าสิบแปดเรียบร้อยแล้วนี่ล้อผ่านี่ เสริม เดี๋ยวลองยกดู โหท่าทางจะหนัก อึ๊บมาเปิดได้ นี่นี่เห็นไหม ด้านท้ายจะเป็นแบบเนี้ยเป็นตะแกรง แล้วก็มีเนี่ย อะไรก็ เนี่ยเปิดได้ซ้ายขวานะครับด้านหลังซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ข้างบนจะมีผ้าคลุมปิด ปิดให้นะอันนี้ก็เป็นเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม นะ นี่ นี่เนาะเดี๋ยวลอกสติกเกอร์ให้นะแซมเคยขายไปนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ย อันนี้ลงมาแล้ว ห้าหมื่น นะ อึ๊บปิดก่อนโอเค นี่นะ ตอนนี้ราคาถูกลงมาแล้ว ห้าหมื่น เคยขายไป สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้เหลือ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผม นี่นะ มาดูอีกทีนึงก็แล้วกัน ปีสิบเก้านะครับ ไมล์แสนสามหมื่นเก้านะครับราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ส่วนคันนี้ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับปีสิบเก้าทั้งคู่นะ ส่วนกลุ่มนี้ที่แซมเคยบอกแล้วนะรถกลุ่มโซน M คือกลุ่มที่ โดนนู่นนี่นั่นนะ มีนู่นนี่นั่นคันนี้ก็ยังไม่ไปไหนเลยเลขไมล์ สามแสนสี่หมื่น กิโลเมตรคันนี้ ปีสิบเก้าเอาปียี่สิบ นะครับราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้เข้ามาใหม่นะ มาท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวจบคลิปแล้วนะขอบคุณสำหรับ ทุกๆคนนะครับที่ติดตามแซมจนจบคลิปวิดีโอนะครับขอบคุณจริงๆนะนะ เข้ามาใหม่นะครับบานสไลด์สามคันปีหนึ่งเก้านะครับทั้งสามคันปีหนึ่งเก้านะ ทั้งสามคันปีสิบเก้านะครับ ราคายังไม่มาเหมือนเดิมนะแต่ก็อยากจะไม่ให้ ราคาพุ่ง ขึ้นเลขสองหรือเต็มที่สองหน่อยๆสองอ่อนๆนี่แหละไปได้ก็ต้องดูราคาอีกทีหนึ่ง แต่ว่ากลุ่มบานสไลด์พวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ ล้อไม่ได้ผ่านะครับแต่เสริมแหนบ ล้อไม่ได้ผ่าแต่เสริมแหนบนะ เห็นไหมล้อเดิม แต่เสริมแหนบมาละ นี่แบบนี้ นะครับประมาณนี้นะ เปิดได้แต่ด้านซ้ายขวานะครับด้านท้ายเปิดไม่ได้นะ ด้านท้ายมีไว้สำหรับแขวนรถเข็น นะครับประมาณนี้นะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ดิหมดแล้วหมดแล้ว ก็มีแนะนำเด็ดๆอยู่คันสองคันเนาะ นี่มารถไฟฟ้าก็ได้นะ เบอร์โทรของแซมเดี๋ยวแซมทิ้งไว้ในคลิปวิดีโอชุดนี้ยาวๆเลยนะ โทรมาแล้วกันสงสัยอะไรสอบถามอะไรเพิ่มเติมโทรมานะ จองก่อนได้รถก่อนนะครับจองออนไลน์ได้เลยนะ โอเคครับคลิปนี้ แค่นี้แล้วกันไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับยอดจองของแซมยอดขายทุกคนนะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ